เรียน
สวัสดีค่ะ
ทางท่านหัวหน้าส่วน
ทางด้านนี้
อย่างพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดเชียงใหม่นะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราได้รับความ ร่วมไม้ร่วมมือจากทุกภาคส่วนนะครับโดยเฉพาะ ในส่วนของสสส สจรนะครับแล้วก็ในส่วนของภาคส่วน ทางรัฐบาลนะครับได้เล็งเห็นถึง ความปลอดภัยในท้องถนนนะครับซึ่ง ที่ผ่านมาก็มีปรากฏข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของ การขับขี่รถนะครับในทางแล้วก็ไปเฉี่ยวชน กับคนที่ข้ามทางในทางเท้าหรือทางม้าลายนะครับทางข้ามอันตรายจากการเดินทางสัญจรในทางเนี่ยนะครับก็จะเป็นคนเดินเท้านะครับเพราะฉะนั้น การกำหนดทางข้ามหรือทางม้าลายขึ้นมาเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นการให้สิทธิ์ กับคนเดินเท้าซึ่งเราถือว่าจะต้องมีการปกป้องนะครับ ความสำคัญก็ต้องขอความกรุณานะครับเพราะว่าในส่วนของ พระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับก็ได้กำหนดไว้ด้วยนะครับว่ากรณีบุคคลที่ต้องใช้ทางข้ามนะครับ ถือว่ามีสิทธิ์มากกว่าในการที่จะ ใช้การเดินทางข้ามในถนน ในทางข้ามของตัวเองนะครับ
กับรถที่เป็นนะครับรถนะฮะไปชนคนข้ามนะฮะเกิดขึ้นซ้ำอีกนะ ก็ในวันนี้ก็จุดเริ่มต้นของเราก็จะ ทำกันที่ตรงนี้นะครับเพราะว่าเป็น จุดที่สำคัญมากๆเพราะว่ามีพี่น้องนะครับเข้าไป ใช้บริการนะครับทั้งเดินข้ามทางรถแล้วก็กลับมาฝั่งนี้นะครับ ก็ คงจะไม่ได้หยุดแค่นี้คงจะไปทำ ทราบว่าในเทศบาลก็มีทางข้ามที่สำคัญทั้งหมด12 จุดนะครับที่จะมีการทำกิจกรรมแล้วก็ จะขยายนะครับไปยังพื้นที่ของอำเภออื่นก็อย่างเช่นหางดงนะครับก็มี วางแผนว่าจะไปทำที่หางดงด้วยนะครับแล้วก็จุดอื่นๆนะครับก็ อย่างที่ทางท่านรองผู้การได้นำเรียนนะว่าผู้ใช้รถถนนนะครับต่างคนต่าง ระมัดระวังนะครับ คนขับรถก็ต้องให้เกียรตินะครับก็ต้องเคารพสัญญาณไฟจราจรนะครับก็ต้องมองด้วยนะครับว่าจะมีคนข้าม
นี่ก็ต้องขอความร่วมมือสำหรับผู้ใช้รถใช้ถนนในการตระหนักถึงความปลอดภัยซึ่งทางกลุ่มงานจราจรก็ได้ร่วมกับทางเทศบาลนครเชียงใหม่นะครับทางแขวงทางหลวงเชียงใหม่และก็ทางหลวงชนบทในการที่จะตรวจสอบเครื่องหมายบนพื้นทางที่เลอะเลือนนะครับแล้วก็มีเพิ่มในส่วนของการทาสีตีเส้นเพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้รถใช้ถนนต่อไปครับ
ก็
ทางม้าลายนะครับการ นะครับ ทางม้าลายที่ความ
ก็หน้าที่ของทางจังหวัดเชียงใหม่